พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและนางสิริมหามายา เมื่อพระพุทธเจ้าประสูติ ทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว และมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาท เมื่อพระองค์อายุได้สิบหกพรรษา พระองค์ได้อภิเษกกับนางพิมพา จนมีพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา นางพิมพาได้ประสูติพระโอรส มีพระนามว่าราหุล แปลว่าบ่วง พระองค์เสด็จออกไปพบเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือ คนแก่ คนเจ็บ และนักบวช พระองค์จึงคิดว่านี่แหละคือธรรมชาติของโลก พระองค์จึงออกผนวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์ พระองค์เริ่มการพ้นทุกข์จากการอดอาหาร กลั้นหายใจ กัดลิ้น แต่พระองค์พบว่าไม่ใช่ทางดับทุกข์ พระองค์จึงเลิกทำ และบำเพ็ญเพียรจนเห็นธรรมะสี่เหล่าคือ อริยสัจสี่ พระองค์จึงตรัสรู้แสดงธรรมตลอดระยะ สี่สิบห้า พรรษา ที่พระองค์ได้แสดงธรรมให้กับสาวกของพระองค์ และทรงปรินิพพานวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก รวมพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และวันนี้ถือเป็นการเริ่มต้นของพุทธศักราชปัจจุบัน เรียกว่าวันวิสาขบูชา